ไม่ลงไปผอมป๋าแม่ได้ยินพาเพลินปลุกป๋าตุ๊กตามาปลุกป๋าโวยวายป๋าให้ตื่นแต่ทำไมไม่ลงพร้อมป๋าฮะทำไมไม่ลงพร้อมป๋านั่งลงดีๆก็คือที่ไม่ลงพร้อมป๋าเพราะว่าติดขนมแม่เลือกขนมก่อนค่อยเลือกกินข้าวเลือกอึเลือกฉี่ใช่ไหมใช่ไหมทำหน้าดูเนี่ยเดี๋ยวนะดูหน้าหมาเนี่ยไอ้หน้าหมาไอ้หน้าหมาไอ้หน้าหมาป่ะอืมเอาช้าหน่อยอ่ะไปเอาน้องปลามาให้แม่ก่อนไปบริหารสมองนิดนึงน้องปลาตัวไหนเร็วไปเอาน้องปลาเลยตะกร้ามาเร็วบริหารสมองก่อนเร็วเร็วบริหารสมองก่อน up and down เร็วลุกไปเอาตุ๊กเอาน้องปลามาให้แม่ก่อนน้องปลาอยู่ไหนน้องปลาอย่านะอยู่ไหนอย่าทำสวัสดสวิ่ง yes มาเอามาน้องปลาเออเอาไปนั่งรอบนนี้นั่งรอบนที่นอนแต่วันนี้วันนี้ลูกวันนี้ขึ้นมาขึ้นบนที่นอนแม่ <laughs> ไม่เข้าใจโอเคโอเคที่นอนลูกก็ได้อ่ะขึ้นมาขึ้นมาบนนี้นี่พะพลอ่ะขึ้นมาบนนี้โอเคโอเคสอนตรงนี้ก็ต้องตรงนี้เดี๋ยวหมาสับสนสอนหลายอย่างอืมเดี๋ยวแกะก่อนโอ้ยแป๊บหนึ่งจริงๆจริงๆแล้วอะไม่ได้ให้เยอะแยะอะไรเลยนะแต่แค่นิดนึงอะไรเงี้ยก็มีความสุขละก็รอได้รอแบบรอแม่ตื่นได้เพื่อกินขนมอ่ะเนี่ยไม่ได้เยอะมากมายอ่ะไปไหนดูสิแซ่บยังอ่ะก็รอไปก่อนเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บนึงเดี๋ยวลงไปนะโอเคนะคะขอบมือหน่อยขอบคุณยังขอบคุณยังนี่นะนิสัยไม่ดีมารยาทไม่ดีเพราะแม่ไม่สั่งสอนขอบคุณยังขอบคุณค่ะขอบคุณแม่ก่อนเร็วๆเร็วๆขอบคุณค่ะก่อนพาเพลินเอามือมาอันน่ะเห็นไหมนิสัยไม่ดีเห็นปะพาเพลินนิสัยไม่ดีขอบคุณแม่ก่อนอย่ามายกปากอย่ามาหน้างอขอบคุณค่ะก่อนเออทำไมต้องให้พูดเยอะอีกข้างหนึ่งล่ะอีกข้างหนึ่งอีกไม่ใช่อีกข้างหนึ่งข้างนี้ไม่ใช่ข้างนู้น no ข้างนู้นเนี่ยเออเก่งมาก good girl good girl นะรู้ป่ะเก่งจะตายเนี่ยชอบแกล้งชอบไม่อยากทำชอบหน้างอคอหักรู้ป่ะชอบหน้างอคอหักรู้ไหมว่ามันเหมือนอะไรมันเหมือนจวักอะมันเหมือนตะบวยมันเหมือนทัพพีรู้ป่ะลูก ไหวไหมล่ะ ไหวเว้ยเฮ้ยไหวเว้ย ไหวเว้ย
เอาไปไหนโน่นในครัวโน่น
เอามานี่เอามานี่
เอาไปที่ครัวโน่น
เอามาเอามา
ที่ครัวไปให้ที่ครัวเลย
เอามาเอามา เอาเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนอ่ะตามไปในครัวตามป้าไปในครัวเลยตามป้าไปในครัวเลยเออเออมาให้แม่ปอกเอามาให้แม่ปอกมาเร็ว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 เอามาให้แม่ปอกให้ ช้ำหมดแล้วสาลี่ เอามาเก่งมากที่คุณพาเพลินคาบมาเมื่อกี้นะคะสาลี่ลูกน้อยๆหนึ่งลูกต้องรางวัลอีกฮะต้องรางวัลอีก เดี๋ยวคอยดีๆ ค่อยๆ เออเฮ้อกลืนเลย อ้าวไป